สวัสดีครับ เอ เอส พี และ T-Sport เจ็ด นะครับ ขอเชิญชมฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีกสองครับ ที่สนามเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ โดยเชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคอสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับ
โดยในส่วนของผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี เจ้าบ้านมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ ขณะที่ทางคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
เอาครับผู้ตัดสินพดุงเกียรติเพียงดีครับเป่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่สนามเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ เราบอลเบิ้ลยาวมาของเจ้าบ้านครับเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วยิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูออกไปครับเป็นจังหวะแรกที่มีโอกาสได้ยิงนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี
ถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวสูงนี่นะครับลากตัดเข้าในแล้วก็ส่องไปที่เสาไกลครับ แต่ว่าบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ ลูกยิงของตะวันโคสุโพครับ
พินโย ลูกนี้โดนดักไว้ได้ครับสารัตโพสีแล้วก็มาแล้วครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ด้านขวานี่ก็มีตัวเติมซ้ายก็มีครับไหลมาที่ดาริโดโลเปสแปรลูกนี้โอ้เบาเกินไปแต่สุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบครับ มีโอกาสทักทายอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่สองครับของเจ้าบ้านเชียงใหม่
จังหวะโต้กลับมาของเชียงใหม่ดีได้ลุ้นตลอดเลยนะครับ ลูกยิงของดานิโลดีแม้มันจะเบาครับ แต่ว่าทิศทางเนี่ยเกือบเข้าเป้าเลยนะครับนี่ครับ หลอกยิงไปเสาไกลครับ แต่ว่าโอ้โห
เอาครับ ทีมเยือนเปิดยาวมาบ้างมงคุกคืนหลังมานะครับโชโฮจูแล้วไหลมาลูกนี้จะยิงไปวืดครับบอลมันติดน้ำแล้วยังติดน้ำอยู่ยังไงครับเตะทิ้งออกไปก่อนได้ไหมไม่ได้ครับยังเคลียร์ออกมาได้ครับ เอาครับยังได้อยู่ลาดกระบังไหลมาลูกนี้ลึกไปถึงผู้รักษาประตูจตุรงค์สมากรครับเอาครับเชียงใหม่ยังช่วยได้ครับ เปิดมาก็ไม่ดีครับโดนดักไปได้อีกครั้งหนึ่งครับวัชพลเติมเกมมาแล้วลองยิงดูครับลูกนี้ครับเบาเกินไปครับไปตรงตัวจตุรงค์สมากร ครับไกรราช ปัญญารสครับจะเปิด ลูกฟรีคิกเข้าไปครับโอ้โหลูกนี้เปิดแล้วพยายามที่ตวัดยิงนะครับวรุษแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาว
นี่ครับไกลลาดนี่หยอดไปเสาแรกครับ แล้วก็พุ่งเข้ามาครับ แล้วก็จังหวะสองนี่ก็ไปโดนรับผลวิทย์นี่แหละครับ กระแทกเข้ามาโอ้โห มันเบรกไม่อยู่จริงๆครับ
เอฟ ซี ส่งสัญญาณมาแล้วก็ทิ้งยาวมาลูกนี้ เลยมาครับอ่าเวลโก้เติมขึ้นมา เวลโก้ได้บอลอยู่ครับแล้วก็ไหลมาที่พินโย อินพินิจดึงจังหวะแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายในกรอบเขตโทษจับหนึ่งจังหวะยังได้อยู่แล้วไหลมาที่ตะวันตะวันยิงลูกนี้โด่งข้ามคานออกไปครับ
ชุดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ จบด้วยการยิงครับ
ได้แล้วบอลไหลมาที่สารัตโปสีสารัตโปสีต่อบอลมาครับแล้วยังไงครับตะวันไหลมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับพรชาพรชายิงลูกนี้ชนเสาแล้วก็มีธงไปแล้วครับ
ถือว่าเป็นจังหวะลุ้นประตูที่ใกล้เคียงที่สุด อีกหนึ่งจังหวะของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ ถลำไปนิดเดียวครับโอ้โหไม่เช็คไลน์จังหวะนี้แต่ว่าจังหวะยิงก็ไปชนเสาครับ
แต่ว่าก็ยังติดอยู่ที่คัสตอมลาดกระบังครับชับชนเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วได้โหม่งลูกนี้ไปตรงตัวผู้รักษาประตูจตุรงค์ครับ
ได้โขกเลยครับแม้จะตัวเล็กแต่ว่าหาจังหวะโขกได้ดีครับเกมที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นแล้วครับว่ารูปร่างไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเขาครับ ลูกบงของ วรุษบุญสุขครับไปตรงตัวของจตุรงค์สมกรครับ
อลิสักกาโนอลิสักกาโนเปิดมาตรงนี้ผู้ตัดสินพดุงเกียรติ เพียงดีครับเป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเชียงใหม่ เอฟ ซี กับคัสตอมลาดกระบังยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ จะลงมาช่วยทำประตูให้ทีมเยือนได้ไหมครับ คัสตอมลาดกระบังเคลียร์ก่อนนะครับแล้วทิ้งบอมยาวไปด้านหน้าเลยครับแล้วยกมาแต่ก็ติดครับเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับณัฐวุฒิแต่ยังไม่ผ่านนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ยังดักไม่ได้แล้วจิ้มยาวมาในกรอบเขตโทษผู้รักษาประตูลูกนี้เราถึงบอลก่อนไหมผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้จังหวะออกมาสราวุธกองลาบครับ
ไปครับแล้วก็มาชมจังหวะภาพช้าที่เสี่ยงที่ได้จุดโทษอีกครั้งเนี่ย
มีผู้เล่น
จังหวะออกมาตัดของสาราวุธกองลาบนะครับ ก็มันจังหวะเร็วนะครับทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยมองลำบากครับไม่มี วี อาร์ เหมือนกับศึกรีโวไทยลีกนะครับ
ครับต้องเตะทิ้งมาก่อนครับคัสตอมลาดกระบังทิ้งยาวมาด้านหน้านะครับมาวัดกันใช้ความเร็วที่โชว์แล้วบอลอยู่ที่สกาปารัสไหลมาให้กับโชโชวิ่งเร็วกว่าบอลอีกครับบอลไปหยุดนิ่งครับเอ้าแต่ว่าจ่ายของเวบโก้ก็ไม่ดีครับโดนดักไว้ได้อีกครั้งหนึ่งบอลอยู่ที่ไกรลาดไกรลาดผ่านไปก่อนเขตโทษแล้วลูกนี้ไปทำฟาวล์ครับ
เวลโก้ดีไปเตะบอลทิ้งด้วยนะครับเสี่ยงที่จะได้รับใบเหลืองครับ ต้องมาดูครับว่าใครได้รับใบเหลืองน่าจะเป็นชัยพฤกษ์ครับที่เข้ามาตันจังหวะนี้โอ้โหไกร่าดีแกกระเด็นเลยครับ
เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วไกรราช ปัญญาโรจน์ครับ เปิดมาลูกนี้ลูกศูนย์โอ้โหยิงเสาแรกแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเอาจนได้ครับทีมเยือนคัสตอมลาดกระบังครับจากลูกยิงฟรีคิกของไกรราชปัญญาโรจน์ครับ
นาทีที่ ห้าสิบสี่ ของเกมนะครับเดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าอีกครั้งนะครับว่าจังหวะนี้มันเข้าประตูไปเลยหรือว่ามีฉลับใครหรือเปล่าครับแต่สกอร์บอร์ดทำงานแล้วครับถือว่าออกสตาร์ทในช่วงครึ่งหลังได้ดีเลยทีเดียวนี่ครับฟรีคิกเปิดไปนี่โหเหมือนจะเป็นการทุบบอลเข้าประตูตัวเองของจตุรงค์สมกรครับ
โอ้โห
นี่ครับแปรยัดไปที่เสาแรกนี่แหละครับ นักเตะของคัสซัมสุรกากรเนี่ยไม่มีใครเข้าชาร์จนะครับแต่ว่าด้วยจังหวะบอลที่มันฉลับน้ำนี่แหละครับทำให้จตุรงค์ กะจังหวะพลาดครับแล้วก็บอลตุงตะข่ายไปเลยครับ
ครับเบิ้ลกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับบอลลอยกลางอากาศเวลโก้มงหนุนไปใหม่ครับ แล้วยังไงลูกนี้บอลเลยมาใหม่ครับเตะอัดมาอ้าวมาเข้าทางยิงลูกนี้ครับดานิโลโลเปสอ้าวบอลติดน้ำอยู่ไปเช็คงักกันหมดแหละครับสุดท้ายสราวุธกองลาบก็เอามาเอาเก็บไว้ได้ครับตัวครับโชว์เลยมาแต่ว่าก็ยังติดครับหนุนกลับยาวมาใหม่ครับเชียงใหม่ เอฟซี บอลยังได้อยู่ที่พรชาพรชาโดนลุมสองครับไปไม่ได้งัดบอลโอ้โหหลอกมาได้สวยครับพาบอลขึ้นมาเองครับพรชา แต่ว่าตรงนี้สไลด์ก็ไม่โดนครับพรชายังได้อยู่พรชาอืม ยังได้ไหมพาในกรอบเขตโทษแล้วยังไงจ่ายไหลมาตะวันตะวันดึงจังหวะแล้วยิงลูกนี้ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหต้องชมพรชารอดนครเรศครับที่พาบอลมาให้กับคนนี้ครับโชว์ซิโก้สองเลยครับตีลังกา
โอ้โห ต้องชมพรชาแกโซโล่หลบมา สามสี่ ด่านนะครับ แล้วก็จ่ายยัดมาให้กับตะวัน พลิกแล้วก็กดด้วยซ้ายเดี๋ยวซัดเต็มข้อดีจริงๆครับบอล พุ่งแรง ผ่านมือสรุตกองราบเข้าไปซุก อยู่ใต้ ใน ตะข่ายเลยครับโอ้โห ประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นี่ครับ มาแล้วก็โหจังหวะพลิกดีหายเลยครับแล้วได้กดเปรี้ยงด้วยซ้ายครับ เต็มข้อแล้วก็ ไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปครับทำให้เชียงใหม่ เอฟซี ครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
ก็ไม่กล้าเข้าพรวดด้วยเหมือนกันนะครับณัฐวุฒิชนะชานะครับแค่บังๆไว้ครับสุดท้ายบังแล้วก็ตะวันโคสุโพได้ดึงจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายด้วยสวยครับเนี่ยครับตีลังกาโชว์เลย สามคนครับกำแพงบริษัทเปิดมาลูกนี้แล้วเทคตัวขึ้นมงครับโชว์แล้วโอ้โหได้มงครับแต่โชคดีที่บอลไม่ตรงกรอบครับโอ้ยเชียงใหม่ เอฟซี เกือบเสียประตูที่สองครับ
ไอสกานูเปิดไปที่จุดนัดพบแล้วก็ได้ขึ้นโขกคนเดียวครับแต่ว่าโชโฮจูนี่ขวิดหลุดกรอบออกไปแบบได้ลุ้นเลยครับนี่ครับขึ้นคนเดียวคนเดียวเลยครับ
โอ้โห
ทาง วอลโก้เสียจังหวะไปแล้วนะครับ
ชุดเลยครับตอนนี้เชียงใหม่มีเด็กครับเติมเกมมาบ้างครับเปิดมาในกรอบเขตโทษลูกนี้แล้วตะวันมงบอลย้อยๆแล้วออกมาตัดไปได้อีกครั้งหนึ่งครับสรุปกองลาบ
ชมอีกครั้งครับมีเดชหยอดมาเสาไกลที่แนวรับของคัสตอมลาดกระบังนี่ปล่อยครับแล้วก็ปล่อยให้ตะวันได้โขก แต่ว่าบอลมันเบาครับไปเข้ามือของสราวุธ
ครับ ได้อยู่ครับเอเลียสเอเลียสโอ้โหโยกหลบได้สวยครับหลบสุเมธไปได้แล้วเปิดมาลูกนี้เอารับหลุดครับแล้วมีเด็ดช่วยเคลียร์ออกมาได้ก่อนครับเตะทิ้งออกมา
นี่ชมอีกครั้งครับจังหวะเปิดเข้าไปลุ้นของเอเลียสครับแต่ว่าจะลงรับพลาดครับยังดีครับที่ตรงนั้นไม่มีผู้เล่นของคัสตอมลาดกระบังยืนอยู่ครับ
อลิสกานูเปิดมาใหม่ครับลูกนี้โอ้ได้มงครับเวลโก้แล้วยิงสวนกลับไปเลยครับบอลกุกกิกได้ประตูแล้วโอ้โหตัดมานี่บอลออกหลังไปครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ เอวานเกลอสครับ
ครับบอลฉลับออกไปแล้วก็ได้ยิงสวนมาอีกที
อืม
ใกล้เคียงครับ หายไปจากเกมแต่ว่า ภาพตัดไปอีกทีก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับสำหรับทางเอวาเกลอสครับ
มีเดชเปิดมาลูกนี้แล้วหม่งออกมาได้ไหมยังไม่ได้ครับยังได้อยู่เชียงใหม่ เอฟซี ยังของมาเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วจักรยานอากาศเลยครับลูกนี้กาบาเยฟแต่ว่าต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ
บุกหนักนะครับสำหรับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
ลาดกระบังโต้กลับมาได้แล้วเปิดมาครับสกาปารัสให้มาที่เอเลียสเอเลียสยิงเลยครับแต่ว่าบอลมาเข้าทางโชโชยังไงครับดึงจังหวะมาเวลโก้ไปบังไว้ยกมาแล้วลูกนี้ยิงครับเควินโอ้โหแล้วเป็นประตูให้คัสตอมลาดกระบังครับขึ้นนำเลยครับลงมาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเควินลิมสกุลครับยิงประตูให้คัสตอมลาดกระบังบุกมานำเชียงใหม่ เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งครับ
เรียกได้ว่าเป็น action สุดท้ายของเกมเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหแล้วก็เป็น super sub ของ คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับ
แนวรับของเชียงใหม่ เอฟ ซี เจอที่เด็ดครับดูครับ
ที่ชมอีกครั้งครับโอ้โห
โอ้โห
ล้มและยิงได้ต้องชมตั้งแต่เอเลียสนี่ครับ จ่ายไปหวังผลเลยนะครับแล้วก็โชโฮจู ชิปไปจุดนัดพบพอดีแล้วก็ยิงได้คมกริบเลยครับ
นี่ลงมา <laughs> ได้หนึ่งนาทีครับโอ้โหทำประตูได้เลยครับ
สัมผัสที่สองของเขาเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นหนึ่งประตูเลยครับ
อืม เอาครับอย่าง ไหนครับได้บอลอยู่ครับคัสตอมลาดกระบังเตะทิ้งยาวไปก่อนแล้วครับไปวัดกันด้านหน้าตอนนี้ทดเวลาห้าทีนั้นครบแล้วแล้วครับ แล้วมีเดชต้องเตะออกไปก่อนครับแบบนี้เข้าทาง คัสตอมลาดกระบังครับแล้วผู้ตัดสินพดุงเกียรติเปียดีครับเปียงดีเป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้คัสตอมลาดกระบังไปนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับ